สวัสดีครับ เซลล์ตังนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพามารู้จักกับ เจ้าตัว 4 ประตูเตี้ยกันนะครับ วันนี้เราแถมให้ลูกค้าแบบแต่งสวยนะครับ มีอะไรบ้างมาดูกันเลยนะครับเนี่ยครับด้านหน้าก็จะมีสเกิร์ตให้นะครับชุดสเกิร์ตตัวนี้เราแถมให้รอบคัน ครับแล้วก็โลโก้ Triton Sport นะครับ ตัดกับฝากระโปรงสีดำ ดูสวยงามนะครับดุดันดีนะครับผม นี่ครับ ครับมาด้านข้างมีอะไรบ้าง ล้อแม็กขอบ 18 นะครับ ตรงนี้จะมีหลายลายลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่า จะซื้อจะออกรถเนี่ยเดี๋ยวเราจะส่งลายไปให้ลูกค้าเลือกนะครับ ว่าลูกค้าอยากได้เลือกลายแบบไหนนะครับผม ครับเนี่ยครับสเกิร์ตข้างนะครับ แถมให้ลูกค้าด้วยนะครับ นี่ครับ อันนี้ลูกค้าเลือกแบบแต่งสวยครับ ส่งรูปไปให้บอกถูกใจปุ๊บจองแล้วก็ออกรถเลยนะครับ เนี่ยครับ ด้านหลังก็มี นี่ครับผม เห็นแบบนี้นะครับ สวยๆนะครับใช้เงินออกรถไม่เยอะ อยากได้ชุดนี้นะครับ 29,000 บาทจบเลย จบแบบทุกอย่างเลย 29,000 บาทนะครับ ลูกค้าสนใจติดต่อมานะครับผมที่เบอร์โทรผม 0958637159 หรือว่าเป็น ID Line ก็ได้นะครับ แอดมาตามเบอร์นี้เลยนะครับ หรือว่าจะติดต่อทางผ่านช่องทางของบริษัทก็ได้นะครับ จะโทรเข้าบริษัทหรือว่า แอดเข้าไปในเพจของบริษัทนะครับ แล้วก็สอบถามที่ปรึกษาการขายได้นะครับ จะมีที่ปรึกษาการขายคอยตอบนะครับ คอยดูแล คอยบอกรายละเอียดให้ลูกค้าอยู่นะครับ โอเคนะครับผม สวัสดีครับ